สำหรับคนที่อยากออกมาสร้าง personal brand นะคะ อยากออกมาทำออนไลน์ อยากจะมาสร้างแบรนด์บนออนไลน์นะคะ แต่ว่ามีความกังวลว่าโค้ชคะคือ ไม่ได้สวย ไม่ได้หล่อ ไม่ได้ขาว ไม่ได้สูง ไม่ได้หุ่นดี คือพูดง่ายๆว่ามองตัวเองแล้วเนี่ย ถ้าออกกล้องไปเนี่ย กลัวว่าจะไม่มีคนมาติดตาม กลัวว่าจะไม่มีคนมาดู กลัวว่าจะมีคนมาวิจารณ์ ก็เลยไม่กล้าที่จะออกกล้องนะคะ โค้ชมีคำแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่มีใจพร้อมแล้ว ตัดสินใจแล้วที่อยากจะออกมาสร้าง personal brand บนออนไลน์ ซึ่งยุคนี้เป็นยุคที่สร้างแบรนด์ได้ง่ายที่สุด แล้วถ้าผ่านยุคนี้ไป หรือว่าผ่านปีนี้ไปแล้วเนี่ย การออกมาสร้าง personal brand บนออนไลน์ การออกมาทำออนไลน์เนี่ยมันจะยากมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ตัดสินใจแล้วนะคะ โค้ชอยากจะสนับสนุนมากๆเลยว่า เอาตัวเองเนี่ยมาออกกล้องได้แล้วนะคะ และสำหรับความกังวลต่างๆนะคะ ที่โค้ชยกตัวอย่างมาเบื้องต้นนั้นนะคะ คุณไม่ต้องไปสนใจเลยในเรื่องของจุดด้อยของตัวเองนะคะ แต่โค้ชอยากจะแนะนำนะคะว่า คุณลองหา คุณลองสำรวจดูซิว่า ตัวคุณมีจุดเด่นอะไร คุณพูดเก่งไหม คุณยิ้มสวยไหม คุณเรียบเรียงเนื้อหาได้เป็นอย่างดีไหม คุณมีอารมณ์ขันไหม คุณเป็นคนตลกไหม หรือว่าคุณสามารถถ่ายทอดได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน คุณมีความมั่นใจในตัวเอง หาดูว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมั่นใจในตัวเองอ่ะ คุณลองค้นออกมาสิ โค้ชแนะนำนะคะ ให้คุณจดข้อดีที่คุณรู้สึกว่าคุณภาคภูมิใจในตัวเองอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก ความคิดภายใน บุคลิกของคุณที่คุณรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยคนอื่นไม่มีอย่างฉันแน่ สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่นี่แหละคือ identity ของฉัน คือเอกลักษณ์ของฉัน คือคนอื่นน่ะไม่สามารถที่จะทำตามอย่างฉันได้ และคนรอบข้างเนี่ยก็มาชมฉันในเรื่องนี้บ่อยๆ คุณจดออกมาเป็นข้อๆเลยค่ะ จดลงในกระดาษเลย แล้วคุณมาเรียงลำดับเลยว่า ข้อไหนที่คุณภาคภูมิใจ ที่คุณมั่นใจในตัวเองที่สุด คุณเอาข้อนั้นขึ้นมาเป็นจุดเด่น แล้วคุณโฟกัสไปที่ตรงนั้นเลยนะคะ คุณทำจุดเด่นตรงนั้นของคุณน่ะ ให้มันฉายออกมา ให้มันฉายแสงออกมา ออกผ่านทะลุรูกล้องไปเลยค่ะ ทำไมโค้ชถึงพูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าคนที่ออกมาหน้ากล้องเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็นดาราเสมอไป คือหมายถึงว่าไม่ต้องแบบโหแบบสวยหล่อเป๊ะหุ่นดี ขาว perfect มาเลย เพราะสมัยนี้นะคะ คือเขาวัดกันที่ความสามารถ ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจในจุดเด่นของคุณ แล้วคุณเอาตัวเองเนี่ยมาออกกล้อง แล้วคุณทำจุดเด่นนั้นเนี่ยให้มันฉายแสงออกมา เชื่อเลยค่ะ 100% มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบในบุคลิกของคุณ ที่เคมีตรงกันกับคุณที่แบบนี่แหละฉันชอบคนแบบนี้แหละ แล้วเขาจะติดตามคุณ นี่คือข้อดีของการทำออนไลน์ มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่ดาราออกมาสร้างแบรนด์ตัวเองใช่ไหมคะ คือมาขายตัวเองในภาพลักษณ์ที่ต้องสวยหุ่นดี ขาวหล่อ perfect อันนั้นน่ะมันเป็นยุคก่อน มันเป็นยุคของทีวี ซึ่งคนที่เขาทำทีวีอ่ะเขาก็ต้องเลือกคนที่สวยหล่อเพื่อที่จะมาดึงดูด เพื่อที่จะขายสินค้าหรือบริการของคนที่จ้างมาได้ ถูกต้องไหมคะ แต่ยุคนี้มันคือยุคออนไลน์ การสื่อสารเนี่ยมันไร้ขอบเขตไร้พรมแดนมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยเอาตัวเอง เอาจุดเด่นของตัวเองเนี่ยออกมาบนออนไลน์เนี่ย คนที่เขาเข้าถึงออนไลน์เนี่ยมันมีไม่จำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆคนจะมีฐานแฟนของตัวเอง จะมีกลุ่มคนที่ชื่นชอบที่รักที่อยากจะติดตามคุณ เพราะชอบไลฟ์สไตล์ของคุณ เพราะชอบสไตล์ของคุณแบบนี้แหละ ชอบคนที่อ้วนๆหน่อย ผิวดำๆหน่อย อารมณ์ดี อารมณ์ขัน พูดจาตรงไปตรงมา หรือว่าชอบคนตัวเล็กๆ ผิวคล้ำๆ ที่พูดจาฉะฉาน ดูแล้วมั่นใจในตัวเอง ดูแล้วทำให้อยากจะติดตาม นี่แหละคือไอดอลของฉัน นี่แหละคือต้นแบบของฉัน มันจะมีกลุ่มคนที่เฉพาะเจาะจงที่ชอบคุณจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีรูปลักษณ์ภายนอกยังไง อย่าไปโฟกัสในสิ่งที่คุณไม่มั่นใจ อย่าไปโฟกัสที่คุณคิดว่าสิ่งนั้นมันเป็นปมด้อยของคุณ อย่าไปโฟกัสมัน แต่จงไปโฟกัสในสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุณภาคภูมิใจ มันคือจุดเด่นของคุณ ก็คือโค้ชอยากจะให้คุณไปโฟกัสที่จุดเด่น แล้วโค้ชอยากจะให้คุณเอาจุดเด่นของคุณมาขยายใหญ่ขึ้นเป็น 10 เท่า เป็น100เท่า เป็นพันเท่าไปเลยนะคะสำหรับคนทำออนไลน์นะคะ ถ้าใครตัดสินใจแล้วเนี่ยโค้ชอยากจะให้ลงมือทำทันทีเลยนะคะ เพราะว่าโอกาสดีๆแบบนี้มันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะ ไม่รู้อีกกี่ปี มันจะมียุคที่คนธรรมดาเนี่ยสามารถขึ้นมาบนออนไลน์แล้วเป็นซุปตาบนออนไลน์แบบนี้ได้นะคะ ใครที่สนใจสร้าง Personal Brand บนออนไลน์นะคะสำหรับปีนี้ติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับเพจนี้ @coachelina.online นะคะ สวัสดีค่ะ